มึงอัดไป
ไม่ไม่ตามสบายเลย วันนี้เพลินๆ ไม่อัดแน่นอน โอ้ เอ้า ไม่ได้มากับลูกนี่หว่า
มึงขยันตัดต้นไม้ไหม
ฮะ
มึงขยันตัดต้นไม้แต่
วันแรกมันก็ต้องอย่างนี้นี่แหละ
A few moments later.
ไม่เสียงเหรอ
กูสับนก
เจ้าคนป่ามาแล้ว มาแล้วมันมาเล็กกูแล้วไอ้เหี้ย
อเวนเจอร์ไหนวะ
ฟัน
อุ้ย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 
มึงฟันโดนเพื่อนอะไร
อุ้ย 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 อุ้ย
เจ็บ ตรงไหนวะ มันบล็อกไงวะอ๋อ ตายใต้อยู่
หนาวอ่ะ สวัสดีครับ
Hello.
ฮัลโหล
มาดิมาดิ
ผมมาอย่างเป็นมิตร
ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ กดละ
A few moments later.
อู้ มืดแล้ว
พวกทำที่ใส่หินเยอะอันเลย หินไม่ใช่เยอะเกินไป
อุ๊ย อุ๊ย แตก
ไม่อย่างไรแต่
ซุปเปอร์กองไฟแตก กูจะทำบ้านเลยแหละ ใช่ปะใช่ปะใช่แหละ กี่อันเนี่ย แปดสิบเก้า <laughs> ทั้งวันนะพี่น้อง
Two thousand years later.
ต้องตัดไม้มาเลย
ดูจากสภาพแล้วบ้านกูน่าจะเสร็จ อีกนาน ขอย่อแล้วกัน เป็นกระต๊อกสมิลแคมป์
ดูทำประตู แบบอะไร
รู้สึกว่าใช้ชีวิตสงบสุขมากเลย
แบบเดินไม่เยอะ ฟัน
อุ้ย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 
เอาฟันเดินเพื่ออะไร
อุ้ย
ทำอะไรขนาดวะ
รู้สึกว่าบ้านใหญ่มันเปลืองพื้นที่
ไม่ใช่บ้านเราไม่ได้อยู่อยู่แล้ว
เอามาหลบไงหลบเวลาฝนมันตกอะเตามันไม่ค่อยติด
Two thousand years later.
กองใหญ่เท่านั้น โชะ ไม่ได้ขวางประตู ทำไม ตรงนี้ อุ๊ย
อ้าว
อุ๊ย อุ๊ย
อ้าว ทำอะไรอ่ะ
กูจะตีนก
ไอ้เหี้ย แล้วที่มึงทำมาเมื่อกี้มันคืออะไร
เสียดายไม้ว่ะ เอา
กูก็ตัดเลยสัตว์
แล้วนกมาเกาะมือกูอะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูเอามา ตัดเอามากองไว้ทำไอ้สัตว์ มันพอมันค้ามันมาอีก
เอ๊ะ กูไม่ได้คิดไปเองนะตัดตอไม้แล้วมันแตกได้
เหรอ
เออแต่ต้นไม้น่าจะไม่เกิดเลยมั้ง
ดีไปตัด ตัดทิ้งไหม
เอาเอาเอาแถวแถวบ้านตัดทิ้งไว้เนาะ
กูตัดในบ้านทิ้งเกะกะ
มีนี่นิตยสาร
เต่ามีกี่ตัว
มีหลาย โอ้ โอ้มีเหรียญด้วยไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ แอลกอฮอล์ อะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลย มีเทป มีที่เซฟ มีที่นอน ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ใส
โมโลตอฟ ขวดข้างเย็น
ก็ไอ้กูได้ได้รูปแมงมุมมา มนุษย์กลายพันธุ์หกขา มีช็อกโกแลต อะไรเนี่ยใช้คีย์การ์ด You stop
อย่าฆ่าเต่าเลยวะไม่ต้องทำ
นี่ fire อู้อู้อะอะอู้อู้ อู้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  เอ้ยได้ผลวะ อ้วอ้ว
เนี่ยโหดร้ายกับเต่าเลยพอแล้วนะกูไม่ฆ่าละสงสาร
อู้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  มันบอกว่ามันมาดี เอาละทีนี้มันหนีไปมันเรียกพวกมันแน่ ทำไมสะพานมันดูเบี้ยวๆอะ เอียงๆจะพังหรือไงเนี่ย หมู่บ้านเราจะไม่มีอันนี้ไม่ได้ ซูเปอร์กองฟืนยักษ์ ที่เดิมเลย เก็บกด จี เก็บขวานไป กันลั่น
ใครไม่เห็นหรอ เห็นเนี่ย
เฮ้ย
เอ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนลุกไปแล้วไอ้เหี้ยมีเต็มเลยสัตว์เลย มันวิ่งตามกูมาแล้ว เห็นเนี่ย ไอ้เหี้ยคนลุกจริงด้วยไอ้เหี้ยคนลุกคนลุกไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์กูไม่กล้ามาคนเดียววะ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัง ไอ้เหี้ย
เฮอร์เลอร์
คนลุกคนลุกตั้งเลยคนลุกตั้งเลยสัตว์เลย ไอ้เหี้ยไปยืนกับผีไอ้สัตว์
ไกลปะน่ะ
อยู่ตรงบ้านไหนเหรออยู่ตรงข้างบ้านเลย กูต้อง save ละไม่งั้นกูของหายหมด
คนป่าอยู่ไหนวะ อุ้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นดิไอ้เหี้ยกูเพิ่งลุกมามึงจะเอากูเลย กูเพิ่งลุกมาไอ้สัตว์ เออไอ้ถามกูรู้อย่างเดียว
อืม ถอยหลังเลย รู้สึกว่าใช้ชีวิตสงบสุขมากเลย
ได้เบสเลย
หรือขวานกูมันหมดคมไปเนี่ย
อย่าเพิ่มเรื่อง
อืม ได้สักที
ไหนวะ มา
You speak English? No no work. <laughs>
ทำไมตัวนี้มีผมเลยวะ
ใช้แชมพูป่ะ
โอ้มันตีแรงจังวะ มึงเอาแผ่นซีดีมาไม่เลยนะ กูท้าแผ่นซีดี
โอ้ อันนี้เขาเรียกว่ายำรวมมิตร
กูแบกเข้าบ้านก่อนละ อ้าว
อู้ มาอีกแล้ว
ไม่มาแล้ววะรีบกูรีบ
ตรงกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
ตายแล้ว ตายแล้ว อัพสปีดขวาน
เอ้ยมันโดดเอ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะ มันตัวสีฟ้าวะ
ตัว อุ้ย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 
ไอ้เยอะโคตรเยอะเลยตัด
อุ้ยอุ้ยกูกำลังเสียเวลาครับอยู่
โคตร
กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย
โคตรเยอะเลย เฮ้ยมันตีเลย
Hi.
อุ้ย มันเข้าบ้าน มันเข้าบ้าน อุ้ยอุ้ยกูล้มกูล้มในบ้านแหละ
โอ้ยเหี้ย เอ้ยมันโหดจังวะ
อุ้ยมา อุ้ยตัวเข่าจั่วเลย
ทุบบ้านกูบ้านกูเหรอไอ้สัส
ตายยังวะ
ว่าตัวเฮียนี่ตัวสลองแน่เลย
สงสัยแล้วมันมายังไงเนี่ย
ไปทำตัวบริน่ะ
Hello.
เสร็จแล้วสองสามบาทด้วย
ตอนไหนรู้สึกว่าใช้ชีวิตสงบสุขมากเลย
ได้เบสเลย ก็แมงดา
เอ้า
อะไรวะ
ไปเอาค้อนสร้างเอ้ยคอมทุยทุยทุยเอาค้อนซ่อมไปตีคนป่า เนี่ยมึงดูขวานกูดิขนนกทั้งนั้นเลย แต่สปีดเพิ่มกระจึงเนี่ย
แล้วกูโดนที่อะไรวะ
โอ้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 
อ๋อไอ้สัตว์นี่หว่าโดนกู
โอ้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  คนป่ามาช่วยด้วย
นะ
แล้วกูเนี่ย ตรงนี้สองตรงนู้นสอง มีอาวุธครบมือ อ่ะหันหลังหันหลังจะตีกูอ่ะหัน ปุ๊บจ๊ะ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  เฮ้ยจ๊ะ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  โอ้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  มาเต้นรำมาเถอะ เต้นรำเต้นรำมาเต้นรำกันมา นู่นน่ะข้างหลังมีมาอีกตัวน่ะ
เออขวานขวานกูเน้น damage อะไม่เน้นก่อนไป
ฮัลโหล
แดกได้
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สองตัวเลยแย่ละกูน่าจะไม่ไหว กูน่าจะไม่ไหว เหนื่อย
เดี๋ยวผู้รับชงต่อย
อุ้ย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 เลือดเหลือเลือดเหลือเลือดเหลือศูนย์จุดหนึ่ง
นี่ที่มันคอยตบรัวๆ
เลือดเหลือศูนย์จุดหนึ่ง
เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้เฉยป้อมเป็นซาตานอะไรสัก
ทาซานหรือเปล่า วันนี้เพลินๆไม่อัดแน่นอน